สบายดีสวัสดี พี พี เอฟ ซี แม่ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานมื้อนี้น้องดีมมักน่าสิพาทุกคนไปเอามาที่เป็นสี
กันไป ซุ
ส้มกับสีแดง
่มๆซึ่งอยู่ตามธรรมศาสตร์
ซึ่งอยู่ แม่ตามหนทาง
เอาไหมพี่พ่อแม่ไปแม่นนะ
แล้วให้ทุกคนเดาก่อนว่ามันเป็นมากอหย่าง
บ่บอกแค่เนาะลุ้นลุ้นลุ้น
ยังยังบอกบอกไป
เดี๋ยวสิเอาไม้ไปแม่นเนาะเพราะว่ามันอยู่ต้นที่เฮายื้อบ่ถึงบางหน่วยค่อยยื้อถึงบางหน่วยก็ยื้อบ่ถึงเนาะ ซึ่งจะเอาถุงยางไปนำ
เนาะ
เอาให้บังไฟบุญบังไฟเดือนหก
เห็นไหม
ฝนก็ตกไอ้น่ะ ฝนตกค่อยๆแม่เวิร์ดว่า
เดือนหกเนาะ
ฝนแม่เวิร์ดมาเคี้ยวไปเคี้ยวมาเด้อแม่แม่เบิ่งน้องให้เดี๋ยวแม่จะไปปลูกยางปะเหือนสวเนาะเนาะ
แม่
แม่ว่าถ้าถ้าบ่มาเอาไว้ละมื้ออื่นได้ไปปลูก <laughs> เราสองคน <laughs> มื้อนี้น้องดิบกับไปปลูกน้องด้า ไป let's go
ไปเล่นแน่กองแข่งขัน ซีรีส์ยังให้เบิ่ง
เออเป็นตาฟาดหัวเนาะ <laughs> เป็นตาฟาดหัวแบบโอ้โหแบบ นี่ธรรมชาติรอบข้าง สวยเวอร์ หน้ากล้องหลังงามๆแหละบัดมาเบิ่งกล้องหน้าโอ้โห
อืมจะได้
อยากกินมากเลยนะอย่า
ไปดิ
ทหารวะ ส่งทหารวะเอาจับแม่นี่นะแผลบอกมา
ส่งอย่างแบ
เจ๊จังบอยมันก็เริ่มเฮ็ดนาให้เฮ็ดนาหน่อยเนาะ เริ่มไถให้ไถนา
ทำขวด
ทับหัวนี่เด้อ ว่าได้ดามมาเพิ่นเอามันละ
ไม่นะ
นี่
เห็นแล้วก็เรื่อง
แทนแทนแทนหน่วยหนึ่งล่ะ
ซื้อซุมมา
หมากตะกวง
ซื้อมาตะกวงอะ
หมากตะกวงใครเคยได้ยินบ้างนี่ต้นมันสิอยู่แบบนี้เลย
แม่น
มันสูงเติบเนาะ เอาแต่หมากเลยไม่ต้องเอาใบเด้อ <laughs> มามามา ใส่นี่เอาบอกว่าเอาแต่หมากเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้ว
โอเค นี่หมากเอาได้บิดด้วยล่ะ
ปิดไหม
บิด
เอาแค่เลยเอาปากเลย
บิดบ่ได้นะ ฝากงับเดียว ว้าย <laughs> นี่สิบลักษณะหมากแบบนี้ทุกคน
ยังที่ไปแถวพุ่นอีกว่าเนี่ย
แมนเอาแถวเมื่อกี้ตอนทำมาน่ะแต่ว่าได้สิเอาเลยว่าจะเฝ้า
แถวเดี๋ยววะ
ย่างซื้อๆไปเดี๋ยวเขาเห็น
เป้าหน้าป้าเหือนพุ่นน่ะ
แมน นี่หมากที่สองเดี๋ยวจะได้สิซิมให้กิซิมให้เบิ่งตอนนี้เก็บก่อน
กินให้กิน
<laughs> ซิมให้กินเดี๋ยวจะได้สิเอาไปกิน
มันต้องไปด้านนั้นนี่นี่นี่
นี่ทุกคนหมากอันนี้มันอยู่นี่เออ
เรียม ไปดิ
อือหือนี่
เอ้ยเราต้องกินอยู่แล้ว
นี่ได้สี่หน่วย
พอเราบอกป้าให้มันเติบโต
มันใหญ่แล้วมันสุกแล้วแต่มันก็เน่า มากตะกวง
ปล่อยให้มันเติบโต
มากตะกวงนะคะทุกคนนี่ไผ่เคยกินบ้าง
ไปละพอให้มันเติบโต
รสชาติจะแบบ ออกมันหวานนิดนึงอะเนาะหวานแล้ว
ไป
โอ้โห
หาไปเที่ยวไป
อันนั้นหวานหวานหน่อยบ่หวานหลาย
แม่นทุกคน
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะยาก เป็นตาเสียงไม้น้องดาขนาดทุกคน เมื่อกี้ยังมาเกาะหัวน้องดีมบาทหนึ่ง Let's go โอ้ยมึงแม่ทุกคนเกือบด่วนเสียนะ มึงเพิ่นมึงเพิ่นแบกไม้อะนะ โอ้ยเดี๋ยวจักสิเงี่ยงไปเงี่ยงมาเดี๋ยวเราสิย่างเบิ่งให้ย่างย่างเฮียงกันไหม มันสิถึกเลย โอ้ย อีทับหัวเลยละ นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่อ่านต้นหมาก ต้นหมาก ต้นหมากยังไงก็ โอ้ย
วัดหวง
ไม่ละคือต้นมาตะกวางเลยน้องดาสิหวังสิเอาอันไม้เคาะหัวน้องดิบตลอดเวลาได้ไหม อย่าสุลินซอย โอ้โห ก้อนเมฆฝนสิตกแน่นอน <coughs> เจ็บคอเว้ย ว้าวฟ้าห้อง
เปียง
อย่าเด้อย่าเด้ น่าอย่าเปียงเลยตัว นี่ธรรมชาติสวย อันนี้แมน ต้นกล้วย ให้ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ต้นมักตะกวางต้นที่สองกันเลย let's go แท้ตอนนี้ก็โหด น้ำไหม นี่เราระแวงเนี่ยทับหัว นี่หน่วยนี้แบบอุ้ยหน่วยบ่คือกัน เจ็บคอตั้งดู นี่ทุกคน หน่วยต้นนั้นกับต้นนี้มันบ่คือกันนี่หน่วยต้นเมื่อกี้เป็นออกสีส้มๆนี่ออกแดงเพราะว่าตัวนี้มันสุกก่อน สุกก่อนต้นนั้น
ต้องความสูงมันก่อน
น้องด้าเข้าไปในเลย
เพราะยืดเถอะ เพราะฉันเป็นคนสูง
ต้นตัวนี้ต่ำเนาะ
สูง สูงเขาสูงเลย โอ้อย่าบอก
อ๋อเขาสูงเนาะ
น้องสูงบ่เข้าใจเหรอ
<coughs> น้องด้าสูงทุกคน นี่
เอาไปให้น้องได้เอาไปให้น้องดีกิน
แม่ว่าน้องกี้กินบ่ได้น้องดี้เป็นไข้
โอ้เสาก่อน กินรสแล้วค่อย อันนี้นี่บ่เป็นพวงไปเลย
เออเอาไปพวงเลย
เราไปต้นมือนะ
พอแล้วที่บอก เอาไปกินบ่หมดบ่บ่มีบ่มีให้กินดินอกจากเขาสองคน <laughs> เดี๋ยวไปมันสิเน่ามื้อหน้าเอามาเอา
อาลีกะโต
อ้าว อ้าว อ้าวแบง อ้าว
อันบ่เป็นอ่าว
เป็นน้าว่ะ
แม่นเป็นนะ
น้าจ๋าวทุกคนน้องดีมีเรื่องสิบอกน้องดารักตัดผมน้ำมา <laughs> แมวเบิ่งคลิปซะละ แมวเบิ่งคลิป
อย่าเว้าแม่ ย่าตั้งเดือนเก้าคุณมันก็ยาวแล้วแหละ
แม่มาเบิ่งคลิปเอ้าไอ้ดาตัดตอนไหนนี่ทุกคนปกติน้องดาสิว่าเอาคลิปมานิบผมมันวะ ไปเบิ่งได้ไหม
ตัดบ่ได้อยู่ทางกลางมันเยอะ
เดี๋ยว อีกอีกนิดแม่จะรู้
เดือนเก้าคนแหละค่อยไปโรงเรียน
นะ อีกนิดแม่จะรู้เพราะแม่เบิ่งคลิปตลอด ลักตัดผมน้ำมา
ชิหมี
อ้าวคือบ่เป็น
ชิหมี
บ่มี
ชิหมี
บ่มีเนาะ
อืมบ่
บ่มีผมน้ำมา เฮ้ยทุกคนน้องดิมเห็นต้นนี่เอ้ยต้นนี่น่ะ อยู่ไปตรงนี้เอาไปโลดตัวเนี้ยมันบ่มีหมูอุ้ยหน่วยใหญ่ๆเลยอะ ว้าว จู้ตะริงตะริงตะดู
เอาหวีมาหวีไม่ให้งาม
นี่ มากมันสิแบบ อุ้ยดาดสามต้นสามสีไปเลยค่ะ
เนี่ย
ไปไปนั่งกินแถวนี้ปะ
สิมีได้จังไดดูสิ
นั่งกินที่สวนนะเขาปะ เอาไม่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเหยียบ
อาจจะ ที่เน็บผมนี่
นะจ้าบ่มี ไปนี่ทุกคนมากเขาได้มาประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะไปนั่งกิน ไปซอกบ่นั่งกินกัน
ไปนั่งรับประทานนะคะ
แทนตอนนี้ทุกคนน้องข้างหลังเนาะก็จะมีธรรมชาติที่สวยงาม แบบดังท้องฟ้าฝนกำลังจะตกหน่อยเฮาก็สิเคี่ยวกิน
เพราะ มันงามยันว่าเป็นดินของกระเจ้า
เคี่ยวกินแล้ว นี่
ดิน
มากมากนี้ที่สวยที่สุดแล้วเดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างใน
ทุกคน ดินของเพิ่น
เออ
ดินของเพิ่นค่อยงามดินเฮาบ่งาม
แข็งเอาแค่กัด
ถ้าเจ้าของเพิ่นมานี่ก็คือเออสะพ้าย
แล่นหนีวันเดียว
เจ้าของเพิ่นมักหมาก็ตอนแรกแล้วนี่
เก็บแรงจังวะ
สะอ่อนนั่นดิ
นี่ข้างใน แล้วก็เดี๋ยวเพิ่นมาเขาก็ย่างออกไปหรอก
หน่อย
บ่มีหยังเขาผ่านมาซื่อๆงะเสียดเต็มนี้เขาหิวลงยาง
อืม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 อร่อย
มันที่แบบบ่หวานหลายแบบหวานนิดหน่อยเนาะบ่สิแซ่บ กองต้นไม้ใหญ่
อือหือ
เลือดสำไหนฟ้าห่วงมามาแบบ อืมฟ้าสว่างเลย มากินมาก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 แงวโอ้ยบ่แม่น เอาตะกวาง
ดูดิมมีคนเคยตุยกับอัน ดินโทรศัพท์แล้วฟ้าห้องเลย
อ๋อปิดหมดแล้ว
เขาอะไร ง่ายๆทุกคน
เดี๋ยวเคี่ยวกินเคี่ยวเมือแล้ว
อืม
เพราะว่าฟ้าฝนทักหลายเทื่อละ เดี๋ยวจิบทักแล้ว
เดี๋ยว <laughs> เออ เดี๋ยวไฟสีดับอีก
อืมเนาะ
<laughs>
ครับ
อืม
นี่
อยากให้ไฟดับเมื่อคืนเลย
คือคักเนาะ
อืม
ค่ะถ้าถ้าไฟดับตอนตอนมีแบตโทรศัพท์อืม
อืม
ค่ะคุณ
อืม
อายอย อ่ะ
ฟังคุณเป็นหยัง
โอ้โหได้ยินเสียงแบบกระ หน้านี่เป็นแบบมันออกอีกมันขึ้นขึ้นตามแบบขึ้นเองอ่ะบนบนมีใครปลูก
คนเบาหวานกินได้เพราะมันเบาหวาน
เหมือน
แนะนำ กินแล้วน้ำตาลขึ้นสูง
เพราะ
บ่
อืม หน่วยที่สอง
ทุกคนเปลือก
เปลือกมันแข็งเนาะบ่ได้เอามีดมาก็เลยใช้
แม่น
แข้วในการ
ใส่ฟันนะคะทุกคน
แม่นในการแกะ
เพราะว่าฟันไอดิมมันใหญ่ <laughs> นี่ นี่ทุกคน หน่วยหนึ่งมันก็จะมีสองแกนแรงซีเนาะทุกคน
น้อยๆ
แมนอันหน่วยยืดก็จะมีหลายแกน
เบิ่งเบิ่งธรรมชาติ งามสำใด
ให้ใจมา
อืม
เสียงคือเจ้าของนี่แหละ
ของเรือ
อืม ไอ้ดิแม่
แม่ก็ น้องดาวการนั่งลงเลย
เมื่อกี้นึกว่าเจ้าของจะมา
ได้ปะเจ้า
ครั้งที่สอง
อย่าว่าเตือนนะ
อืม
อืม
ยำยำยำอันนี้ป้อนทุกคน
อืมไอ้นี่ไปต้อนน้องดี
แม่นมันก็จะหน้าตาแบบนี้
มันจะกินแกนหมด อ้าวเปลี่ยนฟาก
อืมอืมอืม
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยใครอยากกินก็ อยู่อยู่ไทยก็มีบ่เนาะ ว่าบ่บ่บ่มีที่บ่เพราะว่าบ่เคยเห็นนะ ลีลาที่คม แซ่บเพลงธรรมศาสตร์ก็สวย
แซ่บก้อนเบียร์กับคนมีเมียหั่นแหละ
คุณได้คำคมเพื่อนแต่ละคำคมนะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดิมน้องด้าก็ขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนเมืองโฆษณาน้องดิมน้องด้าด้วยนะคะ
จำคลิปนี้ตรงไหนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ก็แชร์ก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องดิมกับน้องด้าให้คลิปต่อไป
แล้วที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องหนึ่งของน้องดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะเบิ้งรีบไปเบิ้งธรรมชาติ
ออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เร็วเร็วเพลงซอกเพลงโมเจอนะเร็วเร็ว บ๊ายบายนี่เหลือบอกก็หลายน้องดีกับหมักดูไปน้องดีกิน
แน่บุเดี๋ยวว่าน้องดีเป็นไอกิน